สวัสดีค่ะอ่าเดี๋ยวจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มาดูนะคะว่าสองพ่อลูกเขาจะทำอะไรกันนะคะ เขาเอารถเข็นมาทำอะไรนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณพ่อก่อนคุณพ่อจะพาน้องทำอะไรคะ
ก็ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ จะให้น้องป๋อมแปมนะครับ เข็นรถเข็น แต่ว่าเราเองเราก็ไม่เคยนะครับ ก็ดูในความรู้สึกควาญจ่อยก็ น้องต้องทำเป็นนะครับคิดว่า อาจจะ ทำเก่งแค่ไหนนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันครับ
อ่าเดี๋ยวให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านตัดสินพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะของสองพ่อลูกนะคะ พ่อ
นี่
จะสอน
ทางนี้ทางนี้
อ่าลูกสาว เข็นรถเข็นไปทำอะไรนะคะ จะพาไปขายกล้วยบ่ จะพาลูกไป ขายกล้วยบ่พ่อ จะสอนลูกสำเร็จไหมนะคะ สาวน้อยร้อยลีลา
เออ เออทุกทุกเออเขียน
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวอีกสักพักก็คงมีกล้วย มีแตงโม มีแตงกวา
เออ เราจะไปเดินซ้อมไว้เผื่อไปเดินขายกล้วย
โอ้ซ้อมไว้เผื่อไปขายกล้วยบ่พ่อ โอ้จะพาลูกสาวไปขายกล้วยบ่พาลูกสาวเข็นรถนี่
อ่าใครสามารถ
โอ้เก่งแท้
สามารถจองอาหารล่วงหน้าได้นะครับจะพาเดินขายกล้วย
โอ
เฮ้ย้ ดูอ้วนดูดูเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะคะ ทุกคนคะ ให้กำลังใจลูกสาวด้วยนะคะ สาวน้อยร้อยลีลา เต้นก็ได้ โอ้ เดินยกขาก็เดินเป็นเนาะ โอ้ ดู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 รถเข็น ดูนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ดูมือเขาอะ โอ้ ดูอะ นี่
นี่ลูกนี่
ภาพจริงไม่ใช่ อาการแสดงนะคะ เดี๋ยวให้ดู
ใครอยาก ใครอยากมานั่งให้น้องเข็นนี่
อ่าหรือว่าจะซ้อนท้ายก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะนี่นี่โอ้ ลูกสาวเก่งแท้นี่
ขนาดครั้งแรกของเขานะครับทุกคน
ครั้งแรกนี่คือเก่งแท้โอ้อีหลาแม่แม่
นี่ลูกนี่
เบิ่งละโอ้คือเก่งแท้วะ
นี่ลูกนี่นี่เออ เออ นี่เออได้แห้งได้แห้งเออออกแห้งเอ้ย ทางสกปรกมากเลยครับทุกคนครับเรากำลังเดินผ่านป่า
ผ่านป่าดงดิบบ่ อ่ะเข็นเข็นเข็น
เออเก่งเก่ง
เดี๋ยวมือหน้าสิได้พาพ่อ เก็บขยะซอยพ่ออีก เออ เข็นไปเข็นไป
นี่ลูกนี่ นี่เออนี่ยกขึ้นยกเออมวยยก
เอาแล้วเข็นเขาปลาทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วพี่น้องคะ เอาละเอาละ
ยกขึ้นยกยก
สงสัยมือหน้านี่จับจอบจับอันนี้ขาดมาซอยพอเก็บขยะแท้ๆทุกคน เบิ่งส่งแล้วนี่ ลูกสาวคือสิซอยพอเก็บหอดขยะพุ่นละนี่ <laughs> โอ้
ดีดีดียกตรง ตรงลูก
เก่งแท้ลูกสาวนี่ พูดนะพูดนะโอ้ ความสามารถ โอ้เบอเบอเบอ <laughs> ดำดำ เอาละเอาละ
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ รู้ไหม
อ่ะสิอยู่ไปไหนสิอยู่ถอยหลัง ไปแล้ว
กล้วยไหมครับกล้วยไหมครับ
อ่ะกล้วยไหมคะกล้วยไหมคะโอ้ส้มขายกล้วยแล้วพี่น้องคะ
แถวนี้ได้นะครับ
มื้อนี้มื้อนี้ซ้อมขายกล้วยมื้ออื่นสิซ้อมเก็บขยะบ่พ่อ ป๊าดคือเก่งแท้ลูก ป๊าดโอ้มีหูมี มีหอนหูเลี้ยวแม่โอ้คือเก่งแท้ ป๊าดสิบล้อก็บ่ปานเด้อนี่ ป๊าดโถโถ คักขนาดเลย โอ้เขาป่าเขาป่าอุ้ยเมืองหลายเขาหูหอดเลี้ยวได้ค่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะโยกก็เป็นโอ้พวงมาลัยสั่นดีเลยตัวนี้ ป๊าดโถเบิ่งเบิ่งเลี้ยวก็เป็นแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ เมื่อโซกอย่างดีเลย เอาแล้ว โอ้เลี้ยวก็เป็น คือเก่งแท้ สงสัยนี่ต้องให้รางวัลยอดบักพร้าวอ่อนเด้อนี่ โอ้เก่งแฮง ปรบมือให้ลูกสาวรัวๆแหน่เด้อค่ะ ปรบมือให้น้องป๋อมแปมด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอ้เบิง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 เขาตีโค้งละเบิงเบิงเบิง ป๊าดที่เถอะ ฝุ่นวะฝุ่นหนาฝุ่นหนาหูหอดโยกโอ้ ตีโค้งก็เป็นโอ้สุดยอด ทุกคนคะดูนะคะโยกซ้ายโยกขวาหักพวงมาลัยเหมือนกับรถใหญ่เลยนะคะ โอ้รถป๋อมแปมนี่สุดยอดอีหลี พุ่นนะพุ่นนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาตีโค้งเบิ่งเขาตีโค้ง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม้าก
โอ
ดีๆมานี่มานี่ มองจับ นี่
ถ้าเฮ็ดสำเร็จเดี๋ยวแม่ให้ยอดบักพร้าวอ่อนของโปรดอีหล่าเด้
นู่นสูง
โหพอได้ยินยอดมะพร้าวอ่อนทุกคนค่ะดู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 ความตั้งใจของเขานะคะ อ่ะตีโค้งมาพี่ตีลูกตีโค้งมาพี่ เออตีโค้งมาพี่ตีโค้งมาพี่ เออเออหักพวงมาลัยมาพี่ เออจังสันแหละ หักพวงมาลัยมาหักพวงมาลัยมา เออมามามา มามาเอารางวัลพี่มามาพี่เดี๋ยวพาพาไปกินยอดมะพร้าวอ่อนแล้วๆ
ยู่ลูก
ป้าติโถ
อยู่ตรง อยู่ลงตมแล้วเฮ้ยเฮ้ยได้ไหม
โอ้ ลง ลงโคลน อ๋อจะเช็คดูจะเช็คดูรถนะคะว่ารถแรงหรือเปล่า
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
แต่ก็ คิดแล้ว
อ่ะรถติดแล้วรถติดแล้วอ่ะถอยใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอยเอออ่ะใส่เกียร์ถอย
เออ ดึงมาดึงเออดึงมาดึงมาเออดึงมา
โอ้ใส่เกียร์ถอยก็เป็น <laughs> โอ้ตบมือให้แน่พี่น้องเอ้ยตบมือจวดๆให้จักบาทแน่นะ เอาเป็นตาอยากหอมแก้มลูกสาวแห้งแท้มื้อนี้ คือสิแสนลูกคักแท้ อ่อนซ่อนเข้าเจ้าหลายพี่น้องค่ะ สะออนลูกสาวล่ะ เข็นมาเข็นมาลูกแม่สิพาไปกินยอดบักพร้าวเร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวให้รางวัลปลอบใจนะคะรางวัลคนเก่ง กินยอดมะพร้าวอร่อยๆนะคะของโปรดน้องนะคะเป็นอาหารชั้นสูงนะคะ
โอ้ย
สูงยังไงนะคะเพราะว่าต้นสูงมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้กินนี่โอ้
ถอยถอยมายกถอยมาถอยเออถอยมาเออ
ต้องถึงกับ
เออถอยมา
โค่นต้นเลยนะคะ
มาถอยมานี่
ไปไปไป ไปไปอ่ะยาวไปยาวไป ไปเลยรถเข็นกล้วยเข้าป่าแล้วเออ <laughs> ยาวไปยาวไปเอาพ่อช่วยเอาพ่อช่วย พ่อช่วยตีโค้งหน่อย เออจังสั้นแหละ เออพ่อกะซอยลูกนะเป็นยังเนาะ
เออ
อุ้ย
ไปลงไป
เก่งหลาย ได้ยินว่าสิให้กินบักพร้าวอ่อน ตั้งใจกล้วยบ้าจ้ากล้วยบ้าจ้า
ลงไปลงไป
<laughs>
ยังไปดิ เออ
อ้อยก็มีอ้อยหวานหวานอ้อยหอมหอม ขายโลละเท่าไหร่คะ
นี่ขอบปลาแล้วขอบปลาเออขอบปลา ขอบปลาเออดีดี
โอ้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 ดูดูดูพวงมาลัย
ขอบปลาเห็นหนังฮึ อยู่ขอบปลาเห็นหนังฮึอยู่ดีดีบ่สูง เออฮึ เออ นี่ลูกหลานนี่ นี่
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่บ่ อ้าวฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
เอากลับขึ้นกลับขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
กะเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับไปกินยอดมะพร้าวลูก อ่ะตีโค้งตีโค้ง
เดี๋ยวครับ
ตีโค้งตีโค้ง
เดี๋ยวเออ
ตีโค้งตีโค้งดู skill การเลี้ยวโค้ง ดู skill การเลี้ยวนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้สุดยอดเก่งขนาด เลี้ยว จะเลี้ยวโค้งอีกแล้วนะคะ อ่าแม่แม่ เอฟ ซี อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปให้กำลังใจสาวน้อยร้อยลีลา สาวน้อยป๋อมแปม ผู้เรียบร้อยน่ารักน่าเอ็นดูคนนี้ด้วยนะคะ